เกษตรบ้านนามาแล้วเด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้สิพามาเบิ่งนะครับอัปเดตนะครับ ต้นมะริดนะครับ ไม้ป่าหายากนะพี่น้องนะมะริดพันธุ์ไทยนะครับเนาะ ไม้ป่าโบราณนะครับเนาะก่อนไปรับชมรับฟังฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามกดกระดิ่งกดทุกอย่างเลยนะครับพี่น้องว้าวแล้วก็บายนะครับ ครับหลังจากที่ คลิป ที่ผ่านมานะครับการปลูกมาอ่ามะริดนะครับ นี่ครับอัตราการ เจริญนะครับอันนี้ผ่านไปนะครับหนึ่งเดือนครึ่งเลยพี่น้องเด้อ กะสิได้ประมาณนี้ครับ สูงประมาณสิบเซนนะครับเนาะแล้วก็มี ใบคู่แรกนะครับออกมาก่อนแล้วก็จะอันนี้ก็คือ ไล่ๆกันเลยครับพี่น้องตอนนี้ ค่อนข้างที่จะอันนี้ปลูก อ่าเพาะมือเดียวกันนะครับเนาะ ลงเพาะมือเดียวกันเลยครับ ขึ้นมาความต่างกะบ่ค่อยมีหลายครับมี ตัวนี้อาจจะยังบ่ขึ้นแบบใดครับ อยู่ที่ความแข็งแรงนะครับ นี่ครับ อัตราการรอดนะครับ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นี่พี่น้อง นี่ครับ ใบนี้อาจจะซอยทำการคลอด บ่ทันนะครับมันสียอๆจากเปลือกมันนะครับเนาะจากเมล็ดเนาะครับเนาะ อันนี้เขาก็จะมีการ อ่า ซอยมันก่อนที่มันสิคลอดเนาะบี บีมันออกนะครับจากคลิปที่แล้วนะครับบีซอยมันนะครับ เนี่ยพวม ออก คู่ที่สองนะครับเนาะ นี่ครับ เมล็ดพันธุ์ไทยโบราณเนาะพี่น้องเนาะ พี่น้องได้เบิ่งครับเนาะ แอดมินแนะนำนะครับให้ปลูกไว้ก็ดีนะครับไม้มะลิดนะครับเพราะว่าผลมันกระท่านได้แล้วก็ ไม้ก็มีราคานะครับ ปลูกไว้ก่อนครับสิขายบ่ขายไปจังไดค่อยว่ากันอีกทีนึงครับมันกินได้แล้วก็มีประโยชน์นะครับ ที่สำคัญครับต้นไม้มีความแข็งแรงแล้วก็ อ่าใบบ่พัดใบนะครับแล้วก็เป็นต้นลำตรงรากบ่กินบ้านกินเฮือนนะครับรากบ่ขยายนะครับรากลงก้นสู่ลงดินอย่างเดียวนะครับไม้มีความแข็งแรงแล้วก็สวยงามนะพี่น้อง ผลมันกระท่านได้แพงนะพี่น้องนะลูกละร้อยผมครับ อันนี้แอดมินสิ ขยายแล้วก็สิปลูกนะครับถ้ามีอัปเดตจังไหนนะครับมีผลต้นใหญ่แล้วแอดมินก็สิแจกนะครับสายแจกอยู่แล้วครับผู้ใด เข้ามาชมนะครับฝาก กดติดตามไว้นะครับแล้วก็กดกระดิ่งไว้ครับเพื่อที่ได้ เมล็ดพันธุ์ไปปลูกนะครับหลังจากอันนี้ใช้เวลาประมาณเจ็ดปีนะครับเนาะ สามถึงห้าปีนะครับอย่างเร็วนะครับหางซาก็คือแปดถึงสิบปีนะครับ บ่โดนครับแป๊บเดียวพี่น้องหลังจากที่ปลูกนะครับเดี๋ยวแอดมิน ปลูกไว้อยู่สวนอยู่ประมาณ สี่ห้า ต้นครับเดี๋ยวเสียมาฝากกันครับหลังจากคลิปที่แล้วนะครับเอาไปลงสวนไว้แล้วนะครับเนาะอันนี้เป็นเมล็ดเพาะพันธุ์มาใหม่นะครับเนาะ แต่เสียไปลงสวนคู่สะอีกคือเก่านะครับเนาะ ฝากพี่น้องเป็นกำลังใจนะครับ แล้วก็แอดมินอยากจะแนะนำนะครับให้ปลูกไว้เลยครับผู้ใดยังบ่มีพันธุ์มีเมล็ดเมล็ดนะครับ เดี๋ยวแอดมินสีแนะนำนะครับนะทักมา อ่าคอมเมนต์ด้านล่างใต้คลิปเนาะสีแนะนำสวนใดมีจังไรราคาจังไรนะครับเนาะ ราคาบ่หนีกันปานใดครับแอดมินได้ไปสืบมาแล้วครับไปหลายสวนมาแล้วครับก็สิมีอยู่ อ่าหลายๆหม่องนะครับอยู่สระบุรีก็มีนะครับอยู่นครปฐมก็มีนะครับ นี่ครับอัตราการรอดนะครับ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับแอดมินบอกเลยครับ จากการที่เพาะโดยตัวเองนะครับเนาะ แล้วก็ ผ่านไปหนึ่งเดือนนะครับเพิ่นก็สีแตกขึ้นมานะครับเป็น ยอดที่สองนะครับคู่ที่สองนะครับ ก็ถือว่าบ่เร็วบ่ช้าครับพอดีกับต้นไม้มะริดครับ ฝากติดตามนะครับ สำหรับคลิปนี้ใครมีความคิดเห็นอย่างไรคอมเมนต์ด้านล่างใต้คลิปนะครับ ขอบคุณที่รับชมรับฟังเลยพี่น้องเด้อรักทุกท่านคิดถึงทุกคนอย่าเจ็บอย่าจนร่ำรวยตลอดไปสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับอัปเดตให้พี่น้องได้เบิ่งครับสวัสดีครับ